แต่ละคนก็จะมีเทคนิค วิธีการที่อาจจะแตกต่างกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบส่วนของผม แต่ว่าหลังจากนี้ทุกคนก็จะต้องไป หาเทคนิคที่เป็นของตัวเอง เพราะว่ามันจะมีจุดโฟกัสบางจุดที่เราจำเป็นต้องรู้ แล้วก็จุดโฟกัสบางจุดที่เราจะต้อง ทำคือเรียกว่าเป็นความรู้สึก ซึ่งอันนี้แต่ละคนเนี่ยต้องไปหา นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยไอ้จุดโฟกัสที่ ควรจะต้องรู้เนาะก็คือจุดโฟกัสที่เป็นจุดเหลากงนะเปิดจุดเหลากงจุดเหลากงคือจุดที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือ นะจุดที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือ นะครับ แล้วก็จุดนี้ครับมันเป็นจุดที่เวลาที่เราเปิดแล้วนะครับเราก็จะรู้สึกถึงเรื่องของตัวพลังงานที่มันไหลลื่นระหว่างมือทั้งสองข้างนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องของการเปิดจุดเหลากงนะฮะอันแรกก่อนที่เราจำเป็นต้องรู้จักก็คือเรื่องของท่ายืนท่ายืนของชี่กงนั้นสำคัญมากท่ายืนของชี่กงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของท่ายืนที่ทำให้เราเนี่ยมีเรื่องของการ balance หรือว่าเรื่องของการสมดุล นะที่อยู่ระหว่างตัวเราแล้วก็อยู่ระหว่าง ข้างบนแล้วก็ข้างล่างแล้วก็เรื่องของตรงแรงโน้มถ่วง เวลาที่เรายืนเนี่ยแล้วยืนนานๆนะครับถ้าหากว่าจุดโฟกัสของเราในการยืนไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้เกิดเรื่องของการปวดข้อนะฮะคืออันนี้เป็นหลักทางด้าน physiology เลยนะครับไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรนะครับวิธีการในการที่เราจะฝึกชี่กงนะครับเริ่มต้นก็คือท่ายืน ท่ายืนเนี่ยเรื่อง สำคัญคือเบื้องต้นเนี่ยเราแบบคนที่เพิ่งเคยฝึกนะฮะ ก็แค่ โอเคเริ่มต้นก็คือเอาเท้าชิดกันเท้าชิดกันเสร็จแล้ว เราก็เอาขาซ้ายนะครับ ขยับออกไปทางด้านซ้ายเนาะประมาณสักหนึ่งช่วงตัว อยู่ที่ประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆ หลังจากนั้นก็ค่อยๆย่อนะย่อตัวลงย่อตัวลงนี่คือหลังนี่ตรง วิธีการ นะครับให้ถ้าเราจะรู้ว่าหลังตรงหรือหลังไม่ตรงเนี่ยง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือว่า เราลองไปทำกับที่กำแพงก่อนก็ได้ แล้วรู้สึกว่ามันยังไงก็คืออย่างนั้นแหละที่ว่าหลังตรง นะครับ นะฮะ โอเคเนาะทีนี้ เวลาที่เรายืนตรงนี้ครับนี่คือท่านะครับที่เราเรียกว่าท่ายืนอรหันต์ ท่าแรกในการที่เราจะต้องฝึกเพื่อสร้างความมั่นคง แล้วก็ความแข็งแรงนะครับให้กับตัวของกล้ามเนื้อ แล้วทำให้เราสามารถที่จะจับเรื่องของการเดินพลังได้เนี่ยก็คือท่าที่เรียกว่ายืนอรหันต์ โอเคนะฮะ ยืนอรหันต์นี้นะครับเรายืนย่อเสร็จปุ๊บตอนที่เรายืนนะครับเราจะต้องมีการวางฝ่ามือเอาไว้ด้านหน้าแต่ก่อนที่เราจะวางฝ่ามือไว้ด้านหน้าให้เราจินตนาการว่า ตอนนี้นะครับมือของเราเนี่ยเบาเหมือนปุยนุ่นเลย แล้วก็มีตัวของ ลูกโป่งนะครับค่อยๆดันแขนเราขึ้น ดันแขนเราขึ้น ขึ้นมานะฮะจนกระทั่งถึงระดับประมาณนี้นะประมาณระดับ ช่วงอก ส่วนการกางแขน ให้เรากางเหมือนกับตอนเหมือนกับเรารู้สึกว่าเรามี ลูกมะนาวนะอยู่ที่ตรงรักแร้ แล้วก็หนีบไว้ไม่ให้เขาตกแค่นั้นเอง แล้วที่สำคัญคือปล่อยให้สบายสบาย นะปล่อยสบายสบาย แล้วก็อีกอันนึง ในท่านี้เป็นท่าที่ดีครับเป็นท่าที่ทำให้เราสามารถที่จะ วางใจ วางอารมณ์วางทุกอย่างได้หมดแล้วสามารถที่จะรับเรื่องของพลังงานจากรอบๆเราได้ วิธีการรับพลังงานจากการใช้ท่านี้ก็คือ เรา จินตนาการว่าให้นึกว่ารอบๆเราเนี่ยมีแสงสีทอง เป็นวงกลมเลยแหละนะครับ แล้วหลังจากนั้น จินตนาการเอาว่าตัวแสงเหล่านี้ค่อยๆซึม ลึกซึมผ่านเข้า ร่างกายของเรา นะซึมผ่านร่างกายของเรา พร้อมกับเวลาที่หายใจก็คือ หายใจเข้าท้อง ยุบโทษทีหายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องยุบ ทำอย่างนี้ประมาณ5นาที ท่านี้คือท่าพื้นฐานในการที่จะปรับสมดุลเรื่องของตัวพลังงานได้ดีมาก โอเคนะฮะ เอาละ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะฝึกท่าต่อไป